ถามว่ามันลดแรงระเบิดไหมใช่ลดแรงระเบิด แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ากันระเบิดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ระเบิดก็ยังระเบิดอยู่
อ๋อ ค่ะ
แต่พอระเบิดไปแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถจะทำลายขาของทหารของเราได้อีกแล้ว คนเนี่ยซ่อมได้ แต่ขาขาดเนี่ยซ่อมไม่ได้
อ๋อ
เราก็จะขอจดคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาเหมือนกัน แต่เราจะเปิดให้เป็นสมบัติสาธารณะ เป็น Open License ให้ เพื่อให้ใครก็ตามที่อยากจะทำเนี่ย ถ้าทำโดยไม่แสวงหาผลกำไรเนี่ยนะครับ ทำแล้วไปบริจาคให้ทหารชายดงชายแดนเนี่ย ผมว่ายินดีที่จะมอบให้ เป็นโอกาสของน้องๆทั้งหลาย สามารถไปค้นคว้าสิทธิบัตรในโลกนี้ และเอาไปผลิตใหม่ หรือจดสิทธิบัตรใหม่ ไม่ว่าเราอยู่เจนไหนก็แล้วแต่นะครับ ความคิดสร้างสรรค์ มันอยู่กับทุกคนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าต้องกล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำ แล้วก็คิดว่าทำในสิ่งที่ถูกต้อง และสิ่งที่เป็นประโยชน์กับสังคม นะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ชีวิตอยู่ถึงอายุหกสิบกว่าไม่เคยทำอะไรมีประโยชน์เลยเนี่ย ต้องคิดละ ต้องคิดกลับไปทบทวนตัวเองว่า เอ๊ะ เราเกิดมาทำไม <laughs> นะ เราทำไม่ทำอะไรเป็นประโยชน์เลย น้องต้องกล้าทำ ต้องกล้าคิด และต้องตอบตัวเองให้ได้นะครับว่าเราทำอะไรไปหรือยัง
สวัสดีค่ะวันนี้ปั้น
สวัสดีครั บ โอ้
Gen Z Story จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับนวัตกรรมเพื่อชีวิตของทหารแนวหน้าชายแดนค่ะ อมอยากรู้ไหมว่าคืออะไร
อยากรู้อยากรู้
อมรู้จักรองเท้ากันระเบิดไหม
ไม่รู้จักสิ
เราเคยได้ยินไหมรองเท้านิลมังกร
อืมอันนี้อยู่ในสุสาครหรือเปล่านะ
มันก็ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือชื่อของรองเท้า
อืม
งงไหมว่าเกี่ยวกันยังไง
งงสิมันคือเกี่ยวกันยังไงนะ
เดี๋ยวเราต้องไปหาคำตอบกัน เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคนที่คิดค้นนวัตกรรมนี้ ก็คือสววุฒิพงษ์นั่นเอง
โอมก็เชื่อนะครับว่าท่านผู้ชมก็อยากรู้เหมือนกันครับว่ารองเท้านี้หน้าตาเป็นยังไงใช้งานยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ
ไปค่ะ Gen Z Story นะคะ จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับนวัตกรรมเพื่อชีวิตทหารแนวหน้านะคะ ซึ่งวันนี้ก็ได้อยู่กับสวนาวาตรีดรวุฒิพงศ์นะคะ ที่คิดค้นนวัตกรรมรองเท้ากันระเบิดเพื่อทหารนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอบถามกันค่ะว่ามีมุมมองจุดเริ่มต้นคิดยังไงถึงได้ผลิตรองเท้าแบบนี้ขึ้นมานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากรู้ว่ารองเท้ากันระเบิดเนี่ยค่ะ
ครับ
เอ่อท่านสวขออนุญาตเรียกว่าท่านสวนะคะ
ได้ครับ ได้ครับ
ท่านสวมีแนวคิดเริ่มต้นมาจากอะไรอะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย คือผมก็มีลูกชายคนหนึ่งเป็นทหารนะฮะ
ค่ะ
ก็เขาอยู่ชายแดนเหมือนกัน แล้วก็มีเพื่อนคือหมวดบุ๊กเนี่ย
อ๋อ
หมวดบุ๊กที่แขนขาขาดตอนที่ไปยึด
อ๋อ
ภูมะเขือเนี่ยนะครับ ก็ไปพลาดโดนกับระเบิดของเขมร เกิดแนวคิดว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราไม่คิดหาวิธีการที่จะป้องกันไอ้ระเบิดพลาสติกตัวเนี้ยนะครับหรือไอ้ไอ้ พี เอ็ม สองเนี่ยนะมันก็มีในในโลกนี้มันมีมันมีกับระเบิดแบบนี้เยอะแยะเลยที่รัสเซียวางกับยูเครนเต็มไปหมดนะครับที่ยูเครนเขาก็ใช้วิธีการคือเขาก็มีรองเท้าสไตล์นี้เหมือนกันเรียกว่ารองเท้า
ค่ะ
Spider Boot
อ๋อค่ะ
แล้วก็ไปดูแบบของ Spider Boot ซึ่งออกแบบมาของเก่าเนี่ยนะครับเมื่อยี่สิบกว่าปีมาแล้ว patent เดิมเป็นของแคนาดาหมดอายุในการคุ้มครองมาแล้วดังนั้นการเราก็มีสิทธิ์ที่จะเอาแบบเดิมเนี่ยมาออกแบบใหม่ให้เป็น
อืม ค่ะ
คุณลักษณะที่คนไทยเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้แล้วเราเก่งในเรื่องนี้ก็คือการใช้ไฟเบอร์กลาสมาออกแบบแทนของเดิมเป็นพลาสติกยิงจากไอ้เครื่องพิมพ์สามมิตินะครับเราก็มาหล่อด้วยไฟเบอร์แทน
อืม ค่ะ
แล้วก็ใช้ได้เหมือนกันรูปลักษณ์ที่สำคัญคือ สามารถสูงจากพื้นพอสมควรแล้วมีแนวที่จะกระจายแรงระเบิดออกทางข้างนะครับนั้นระเบิดเดิมที่โดนเนี่ยนะครับที่เดิมเนี่ยระเบิดพลาสติกเนี่ยขึ้นมาตรงๆแล้วไปตัดตรงข้อเท้า คราวนี้พอเราแทนที่เอาหลักการนั้นคือขึ้นมาตรงๆตัดตรงข้อเท้าเราก็เปลี่ยนเป็นว่าขึ้นมาเหมือนเดิมระเบิดก็แรงเท่าเดิมเนี่ยแต่กระจายออกทางข้างแทนนะครับโดยใช้
อืม
V shape เนี่ยเป็นตัวตัวที่จะดึงดึงตรงนี้ออกไปแล้วก็ขาเนี่ยให้มันยาวขึ้นนะครับคือขายาวขึ้นเนี่ยทำให้แรงแรงระเบิดเนี่ยไม่ไปตัดตรงข้อเท้าแล้ว
อ๋อค่ะ
คราวนี้แรงระเบิดก็จะกระจายออกทางข้างนะครับซึ่งถามว่ามันลดแรงระเบิดไหมใช่ลดแรงระเบิดแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ากันระเบิดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ระเบิดก็ยังระเบิดอยู่
อ๋อ ค่ะ
แต่พอระเบิดไปแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถจะทำลายขาของทหารของเราได้อีกแล้วนะครับทหารอาจจะบาดเจ็บเล็กน้อยเช่นอาจจะขาเคล็ด
ค่ะ อืม
อาจจะขาหักก็ได้แต่ขาไม่ขาดเพราะขาขาดเนี่ยเป็นพิการเลยทำงานไม่ได้นะครับแต่ถ้า
อืม
แรงระเบิดกระจายทางข้างลดจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ปลอดภัยแล้วสามารถซ่อมได้คนเนี่ยซ่อมได้แต่ขาขาดเนี่ยซ่อมไม่ได้นะครับแล้วก็ทำให้ทหารเนี่ยขาดขวัญกำลังใจเพราะขาขาดนี่พิการ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ถึงแม้เราจะมีขาเทียมดีเลิศยังไงก็แล้วแต่ แต่ขาหายไปแล้วขาที่อวัยวะเราครบสามสิบสองมาตั้งแต่เกิดก็จะหายไปหนึ่งหนึ่งข้าง นี่คือสิ่งที่บอกว่ามีความจำเป็นแล้วก็เขาก็ทำได้จริงๆทำได้แล้วในในยูเครนเนี่ยเคยมีขาขาดเนี่ยและเป็นหมื่นหมื่นข้าง
ค่ะ อื ม
นะครับพอใช้นวัตกรรมของ Spider Boot เนี่ยนะครับหรือรองเท้าป้องกันระเบิดแบบแนวคิดของเราเนี่ย เขาเหลือแค่ไม่กี่ข้างต่อปี
อืม
ซึ่ง เรียกว่า ป้องกันหรือว่าลดการสูญเสียได้อย่างมหาศาลครับ
ค่ะ แล้วมีคนเคยทดลองใช้จริงหรือยังคะในประเทศไทย
ก็คนใช้จริงๆถ้าเป็นแบบ ตัว Spider Boot สีแดงเนี่ยนะที่เห็นเนี่ยนะครับก็สามารถใช้ได้จริงๆจังๆแล้วในยูเครน
ค่ะ
เราก็ซื้อ
อ๋อ
Spider Boot ของยูเครนมานะครับสั่งมือสองมาเลยนะผ่านสงครามแล้วล่ะ
อ๋อ ค่ะ
นะครับสั่งมาแล้วก็ import เข้ามาเมืองไทยมาดูซิว่าเอ๊ะหน้าตาอย่างเงี้ยเขาทำยังไง เราจะทำให้มันใกล้เคียงหรือดัดแปลงแก้ไขให้ดีกว่าเดิมได้ไหมนะครับ ปรากฏว่าทำได้ แล้วก็น่าที่จะดีกว่าด้วยในขณะนี้นะครับ
อืม
ซึ่งของเขาเนี่ยเขาบอกกันได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราน่าจะได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปในขณะนี้ครับ
อืม
สมรรถภาพของรองเท้า เห็นว่ามีการทดสอบว่าลดแรงกระแทกได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การทำงานมันคือยังไง มีการทดลองจริงหรือยัง ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ที่ในรูปแบบเดิมของเขาเนี่ยที่เป็น Spider Boot เนี่ยนะครับ มีการทดสอบในสมรภูมิเลย จริงๆจังๆเลยระหว่างรัสเซียกับยูเครน
อืม
แล้วก็เห็นเห็นอยู่แล้วนะครับว่าเวลาระเบิดขึ้นไปปั๊บเนี่ยมันกระจายออกข้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักระเบิดเนี่ยนะครับ อันนี้คือระเบิดพลาสติกนะ ไม่ใช่ระเบิดที่มีแสวงเครื่องนะ ถ้าแสวงเครื่องก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ระเบิดพลาสติกที่ใช้กันมากในยูเครนเนี่ยมันจะพุ่งไปตรงๆมันตัดที่ข้อเท้าของทหารที่ใส่รองเท้าบูทหรือคอมแบทนะครับ พอใช้รองเท้าแบบนี้ปั๊บมันก็กระจายออกข้าง เดิมที่เคยขึ้นมาร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มๆตรงนี้ ก็กระจายออกข้างๆไป เหลืออยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นรองเท้าหรือเท้าเนี่ยก็จะแค่บาดเจ็บเล็กน้อยอย่างมากก็ขาหัก หรือมากก็หกล้มนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรองเท้ารุ่นใหม่ที่เราออกแบบมาเนี่ยนะครับ เราก็จะออกแบบให้สมรรถนะของเราเนี่ยหนึ่งก็คือสูงขึ้นนิดหน่อย แล้วก็อีกอีกอันที่สำคัญก็คือว่ามีเขาเรียกว่าพื้นท้องเนี่ยเป็น V shape V shape ก็เหมือนรองเท้าไม่ใช่รองเท้า เหมือนพื้นของรถเกราะรถหุ้มเกราะปัจจุบันเนี่ยนะครับ ที่ใช้กันในโลกเนี่ยเขาเป็น V shape กันหมดก็คือแรงระเบิดที่โดนระเบิดปั๊บมันก็กระจายออกทางข้าง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่แทรกไว้ในนวัตกรรมที่เราพัฒนาขึ้นมา
มีอุปสรรคในการใช้งานไหมคะดูจากรูปร่างวิธีการเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเดิมเนี่ยรูปร่างวิธีการเดินแน่นอนว่ามันก็หนัก
อ
มันก็หนักนิดืนึง
ม
หนัก หนักนิดนึงก็แต่ว่าถามว่าหนักไหม เบากว่าของยูเครนอีกนะครับ เพราะเราใช้ไฟเบอร์กลาสเขาใช้พลาสติกหล่อขึ้นมาทั้งดุ้นเลยนะ มันหนักค่อนข้างหนัก
ค่ะ
ของเราใช้ไฟเบอร์ ไฟเบอร์กลาสเนี่ยเมืองไทยเราเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญการหล่อไฟเบอร์กลาสอยู่แล้ว เพราะกันชนรถยนต์ทุกชนิดในประเทศไทย เราใช้ไฟเบอร์หมดนะครับเราใช้กันชนเป็นไฟืเบอร์
อ ม
ดังนั้นนี่มีความอดทนทนทานพอสมควร แล้วก็กระจายแรงได้ดี เพราะรถยนต์เราพุ่งชนนู่นนี่นั่น ก็ไฟเบอร์ก็แค่บุบนะครับยังปลอดภัยอยู่ครับ
ค่ะ
ก็แบบนี้ถ้าใครอยากจะผลิตรองเท้าแบบนี้ออกมาเพิ่มมากขึ้น
ครับ
จะมีความผิดอะไรไหมครับ
คือคงไม่มีความผิดอะไรแล้วครับ เพราะว่าถ้าเป็นรูปแบบที่เป็น Spider Boot เนี่ย เอ่อ patent เดิมของแคนาดาเนี่ยก็เลย ยี่สิบ ปีมาแล้วนะครับ แต่ว่าตัวใหม่ของเราที่ออกแบบใหม่เนี่ยเราก็จะขอจดคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาเหมือนกัน แต่เราจะเปิดให้เป็นสมบัติสาธารณะ เป็น Open License ให้ เพื่อให้ใครก็ตามที่อยากจะทำเนี่ย ถ้าทำโดยไม่แสวงหาผลกำไรเนี่ยนะครับทำแล้วไปบริจาคให้ทหารชายดงชายแดนเนี่ยผมว่ายินดีที่จะมอบให้
อื
โดย
ม
เป็นอิสระต่อผู้ที่ไปทำนะครับแต่ว่าต้องไปทำกับผลกำไรให้เป็นสาธารณประโยชน์ครับ
นวัตกรรมชิ้นนี้สามารถที่จะใช้ไปทางด้านอื่นได้ไหมครับ
คือคือในในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยนะครับขณะนี้ เรามีทรัพย์สินทางปัญญาอยู่มากมายก่ายกองในโลกซึ่งเขาคุ้มครองเนี่ยบางแห่งก็สิบปีบางแห่งก็ยี่สิบปีและมีหมดอายุไปจำนวนมากมาย เราสามารถไปเปิดดูนะครับใน Open Patent เนี่ยนะครับของ Google เนี่ยเขามีเปิดให้ดูได้ค้นดูได้เพราะว่า Patent เนี่ยทุกคนต้องจดจดวิธีการทำและอายุในการคุ้มครองเนี่ยอย่างเช่นยารักษาโรคหลายชนิดจด Patent ไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับน้องเข้าใจไหมคือจดไว้เรียบร้อยหมดอายุหมดอายุเอาไปใช้ได้ หรือเคยเห็นเครื่องพิมพ์สามมิติใช่ไหมครับเครื่องพิมพ์สามมิติเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นของ
ใช่ครับ
ไอ บี เอ็ม เป็นเจ้าของสิทธิบัตร Patent คือสิทธิบัตรนะครับไม่ใช่ลิขสิทธิ์นะสิทธิบัตรสิทธิบัตรคือทรัพย์สินทางปัญญาที่เรียกว่าสิทธิบัตรเนี่ย เขาก็จดทะเบียนไว้เสร็จแล้ว ไอ บี เอ็ม พอจดทะเบียนแล้วเกินยี่สิบปีปั๊บตอนนี้จีน จีนบอกอ้าวอันนี้สิทธิบัตรอันนี้ดีเอามาทำตอนนี้เครื่องพิมพ์สามมิติส่วนใหญ่ในโลกเป็นของประเทศอะไรจีนหมดเลยแล้วราคาถูกมากจีนบางทีถึงขั้น วิจัยเครื่องพิมพ์บ้านออกมาเป็นหลังๆพิมพ์มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บพิมพ์มาเป็นบ้านเป็นหลังตึ๊กตึ๊กตึ๊กเอามาซ้อนกัน มันเหมือนกับเลโก้เลยนะครับปรากฏว่าจีนทำได้เพราะอะไรครับเพราะสิทธิบัตรเหล่านี้หมดอายุแล้วหมดอายุการคุ้มครองแล้วก็เอาไปผลิตได้เหมือนกับประเทศไทยเราเนี่ยเราก็มีบริษัทยาหลายชนิดนะครับหลายยี่ห้อเนี่ยเอายาที่ยาแก้ปวดหมดอายุแล้วอ่ะคือหมดอายุการคุ้มครองนะไม่ใช่ยาแก้ปวดที่หมดอายุห้ามใช้นะไม่ใช่
ใช่
หมดอายุการคุ้มครองแล้วเขาก็เอาสูตรยาพวกนี้มาผลิตใหม่โอ้โหบางบริษัทนี่ใหญ่โตเลยนะครับได้สิทธิบัตรยาอันใหม่ของเขาเลยเป็นจดเป็นของเขาเป็นตำรับยาใหม่ ปรากฏว่าร่ำรวยมหาศาลเช่นเดียวกันเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นโอกาสของน้องๆทั้งหลายสามารถไปค้นคว้าสิทธิบัตรในโลกนี้และเอาไปผลิตใหม่ หรือจดสิทธิบัตรใหม่นะซึ่งเป็นสิทธิบัตรที่มีหลายชนิดนะครับมีสิทธิในการออกแบบผลิตภัณฑ์สิทธิบัตรในการผลิตนวัตกรรมใหม่หรือว่าลิขสิทธิ์ก็เหมือนกันสามารถทำได้จดทะเบียนได้ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ แล้วขออนุญาตนะคะพอดีทราบมาว่าเหมือนชื่อรองเท้าเนี่ยชื่อรองเท้านิลมังกร
ครับ ครับ
มีที่มาไหมคะว่าทำไมถึงชื่อนี้คะ
อ๋อ ได้ครับเพราะว่านิลมังกรเนี่ยครับก็มาจากวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีนั่นเอง
ค่ะ อ๋อ
นะครับพระอภัยมณีเนี่ย พาหนะของสุดสาครก็คือม้านิลมังกร
ค่ะ
ซึ่งเขี้ยวเป็นเพชรเกล็ดเป็นนิลลิ้นเป็นปาน ถึงเอาขวานฟันฟาดไม่ขาดหลอนคือมันแข็งแกร่งมาก
ค่ะ
อันนี้เราบอกว่าถึงระเบิดกัมปนาตก็ไม่เป็นไร <laughs> ขาก็ไม่ขาดแน่นอน
ค่ะ
เช่นเดียวกันเนื่องจากว่ารองเท้าชนิดนี้หรือผลิตภัณฑ์นี้ เผอิญเราได้โรงงาน ผลิตนะครับผลิตไอ้พิมพ์พิมพ์พิมพ์สามมิตินะครับที่จังหวัดสมุทรสาครเขา
อ
เขาช่วยืช่วยออกแบบช่วยผลิตในขั้นต้นเนี่ยฟรีเลยไม่มีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเราก็เลยให้เป็นเกียรติประวัติว่าในไหนโรงงานอยู่ที่สมุทรสาครสมุทรสาครเนี่ยคล้ายๆสุดสาครกันนะ
ม ค่ะ
<laughs> ก็เลยเป็นพาหนะของสุดสาครนั่นคือม้านิลมังกรนี่แหละ ก็เป็นพาหนะของทหารไทยที่จะไปใช้ต่อไปในอนาคตว่าเราก็เอาวรรณกรรมเรื่องพระอภัยมณีเนี่ยตอนสุดสาครเนี่ยแหละครับสุดสาครหรือจ๊ะทิงจาที่เด็กๆรู้จักกันนะจ๊ะทิงจาใช่ไหมเกิดทันนะ
ใช่ครับเกิดทันครับ
คือสุดสาครเนี่ยก็มีพาหนะชื่อม้านิลมังกรไปไหนมาไหนบุก น้ำลุยไปได้ทั้งหมดเลย
อื
นี่แหละคือที่มาของ
ม
โครงการรองเท้าชื่อว่านิลมังกรนั่นเองครับ
ฟังแล้วเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะคะที่
ครับเรียกง่ายดีใช่ไหมถ้าเรียกเป็นภาษาอังกฤษโอ้โห
<laughs>
งง
ค่ะ
anti personal mine spider boot โอ้ฟังแล้วมันเป็นภาษาอังกฤษคนไทยไม่รู้จักพอบอกว่ารองเท้านิลมังกรปั๊บ
อืม ค่ะ นินมังกร คุ้นหู
เอ้ยคุ้นหูเลยสีดำๆเหมือนเหมือนมังกรด้วยนะครับ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะถ้าวางจำหน่าย
ถ้าถ้าเราสั่งซื้อนะฮะจาก eBay เองก็ตามเนี่ยอยู่ที่ประมาณคู่ละ
ค่ะ
สี่หมื่น บาท อันนี้คือของที่เป็น
อืม
Spider Boot จากยูเครนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งค่อนข้างแพงมากเลยนะครับระหว่างทางก็เสียภาษียิบยิบย่อยไปหมดเลย แต่ว่าถ้าทำในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยนะครับอย่างประเทศไทยเราเก่งเรื่องการออกแบบด้วยไฟเบอร์กลาส
ค่ะ
เราก็จะเหลือประมาณคู่หนึ่งอย่างมากหมื่นบาท ลดลงมาสี่เท่าตัวแล้วก็ สิ่งต่างๆเหล่านี้ made in Thailand
อืมค่ะ
นะครับเราสามารถส่งออกได้ในอนาคตถ้าเราจะส่งออกนะครับหรือเราจะส่งแบบไปให้กับโรงงานต่างๆในประเทศไทยที่มีโรงงานไฟเบอร์อยู่เยอะแยะเนี่ยไปผลิตว่าเอาช่วยมาบริจาคให้กับทหารด้วยก็ยิ่งดีครับ
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจสามารถที่จะติดต่อมาทางช่องทางไหนบ้างครับ
ครับ ครับตอนนี้ก็มีอีเมลอยู่นะครับว่าถ้าสนใจก็ติดต่อที่อีเมลนี้ได้เลยนะครับเพื่อจะได้รวบรวมว่ามีใครสนใจบ้างนะครับก็สมทบได้คนละข้างขาคนละข้างก็ได้นะครับ <laughs> หรือคนละเล็บของวินมังกรก็ได้ <laughs> แล้วแต่ศรัทธานะครับเหมือนเราทอดกฐินทอดผ้าป่าแหละแต่ว่าเป็นการทำเพื่อให้ทหารของเราเนี่ยมีรองเท้าใช้ที่ปลอดภัยแล้วก็ผมก็ไม่คิดอะไรเลยเพราะว่า มีราคาบอกอยู่แล้วว่าราคาประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับแล้วก็จะให้หรือว่าถ้าโรงงานไหนพร้อมที่จะช่วยผลิต เอาแบบเราไปผลิตได้เลย แล้วก็เอามามอบให้กับทีมงานเพื่อจะไปส่งให้กับทหารที่อยู่ชายแดนต่อไป ซึ่งขณะนี้ตอนนี้นะครับทหารอยู่ชายแดนนอกจากกองทัพภาคที่สองแล้ว ยังมีกองทัพภาคที่หนึ่งที่ตาพระยาอีกบ้านหนองจานอีกแถมกองทัพเรือก็มีมีที่ไหนอีก
อืมค่ะ
ที่บ้านชำลากอีกนะครับ บอกตอนนี้วางทุ่นระเบิดแบบ พี เอ็ม เอ็น สองเนี่ยเต็มไปหมดเลย โอ้ มันช่างวางกันจังนะที่ผมเห็นเนี่ยนะครับทำให้เราปวดหัวมากเลยนะครับ เราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่านี้อีกต่อไป
ค่ะ
อยากให้ทหารไทยเนี่ยหรือคนไทยเองเนี่ยเดินชายแดนขอให้มีความมั่นคงปลอดภัยว่าอย่างน้อย ขาเราไม่ขาดอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีความปลอดภัยสูงขึ้น ก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกันคนละมือคนละไม้นะครับ เนื่องจากว่าถ้าใครโรงงานไหนพร้อมผลิต ก็มารับแบบเราไปผลิตได้เลย เราจะส่งคนไปช่วยอำนวยการผลิตให้ด้วยครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเด็ก Gen Z หลายๆคนนะคะมองเอ่อท่านสวเป็นแบบอย่างว่าอยากจะสร้างคุณค่าให้กับสังคมอยากที่จะช่วยเหลือประเทศชาติแต่ว่า
ครับ ครับ
เอ่อไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนอะค่ะมีอะไรอยากจะแนะนำไหมคะ
ครับ ในโลกนี้มีของง่ายๆอยู่เยอะเลยนะครับ ซึ่งปรากฏว่าอาจารย์ทั้งหลายไปทำอะไรก็คิดแต่เรื่องยากๆกันหมดเลย นักเรียนบอกทำไมต้องทำเรื่องยากอย่างนี้ มีเรื่องง่ายๆที่เห็นตามท้องถนนเยอะแยะเลย
ค่ะ
เช่นถังขยะแบบแยกขยะได้เนี่ย ไม่เห็นมันจะยากเลย ช่วยกันคิดช่วยกันประดิษฐ์ แล้วเขาทำออกมาได้
ค่ะ
ทุกวันนี้ ทุกวันโอ้อันนี้มันง่ายไป อันนี้มันโอ้ไม่น่าจะทำเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือการที่ผู้ใหญ่ในบ้านเราเนี่ยต่อต้านความคิด ที่สร้างสรรค์ของประเทศไทย นะครับ นี่ผมทำไปเนี่ยปรากฏว่าโอ้มีคนตั้งเยอะแยะบอกเฮ้ยอันนี้มันไปดูคนนู้นคนนี้มาลอกมาบอกอ๋อบางคนก็บอกว่าเออคิดได้ยังไงเนี่ย
อืม
ทำไมถึง คิดไปทำอย่างนี้ล่ะดีนะ แต่ก่อนเราอยู่มาตั้งนานยังคิดไม่ออก
อืม
ถูกไหมทำไมไม่ทำเรื่องยากๆอย่างเรื่อง
ค่ะ
เรื่องเอาระบบต่อต้านโดรนเนี่ยยากเนาะ เออไอ้อย่างเงี้ยง่ายกว่า <laughs> อย่างเงี้ยง่ายกว่าแล้วทำได้อย่างรวดเร็ว ก็คือมีคนทำแล้วมีคนพิสูจแล้วพิสูจน์แล้วว่ามันใช้ได้ในสงครามจริง
ค่ะ อืม
นะครับ เราก็เอามาใช้จริง แล้วก็งบประมาณเราน้อยเราก็ใช้วิธีอย่างเงี้ยค่อยๆทำเอาเงินเดือนเนี่ยนะเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงของสวเนี่ยค่อยๆสะสมแล้วก็หยอดกระปุกแล้วก็ไปซื้อทีละชิ้นสองชิ้นสุดท้ายก็ทำได้ ไม่ใช่งบประมาณแผ่นดินสักบาทหนึ่งเลยครับ
อืม
แล้วก็หลายๆคนเนี่ย เขามาช่วยกันนะครับ อย่างเท้าของวินดินมังกรเนี่ยก็มีโรงงานยางเขาออกแบบเสร็จสรรพเรียบร้อยเอาแบบหมุนเข้าไปได้
อื
เปลี่ยนถอดออกมาได้
ม
คล้ายๆรองเท้าสตั๊ดเลย สามารถถอดปุ่มเปลี่ยนปุ่มเปลี่ยนปุ่มได้ เห็นไหมว่าดีขนาดไหน
อืม
แล้วทำให้ฟรี
ค่ะ
เราก็บอกโหทุกวันนี้เสียเงินค่าใช้จ่ายอย่างเดียวที่เสียก็คือค่าน้ำมันรถวิ่งไปไปมาๆนั่นเองครับ
ท่านสววุฒิพงศ์อยากฝากถึงเด็ก
ครับ
Gen Z ที่เห็นท่านเป็นแบบอย่างหรือว่าอยากจะสร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติอยากฝากถึงอะไรของพวกเขาครับ
ครับ ครับ คือจริงๆแล้วนะครับไม่ว่าเราอยู่เจนไหนก็แล้วแต่นะครับความคิดสร้างสรรค์มันอยู่กับทุกคนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าต้องกล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำแล้วก็คิดว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งที่เป็นประโยชน์กับสังคมเห็นสังคมมีปัญหาอะไรเราก็ทำในสิ่งนั้นได้เลยไม่ต้องไปรอไม่ต้องไปถามพ่อถามแม่นานเห็นว่ามีประโยชน์ไหมอ่านหนังสือจำนวนหนึ่งอ่านเสร็จไม่ต้องอ่านหรอกค้นอินเทอร์เน็ตดูก็ได้เดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ต Google ก็ตอบได้เผลอๆเราใช้ ChatGPT Gemini มันก็ตอบข้อข้อมูลตอบได้จำนวนมากแล้วที่เหลือเราก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเราเนี่ยใส่ลงไปว่าแล้วจริงๆเราควรทำสิ่งนี้เราควรทำสิ่งนั้นเราไม่ควรทำอะไรก็มีคำแนะนำอยู่ทั่วไปหมดก็ขอให้วันนี้กลับมาตั้งใจแล้วนั่งคิดขอให้คิดอย่าไปเที่ยวเตร่อย่าไปใช้เวลาเล่นเกมมากเกินไปนะครับเล่นเกมก็ไม่เป็นไรเล่นได้แต่เล่นเสร็จแล้วให้มันได้จินตนาการอย่างเช่นไอน์สไตน์เคยเคยบอกนะครับว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ความรู้เรียนในห้องเผลอๆครูก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็มาสอนเราอีกเราต้องใช้ความรู้จากประสบการณ์ชีวิตจริงจากสิ่งที่ควรจะสร้างให้เกิดประโยชน์นะครับแล้วเสร็จแล้วสิ่งเหล่านั้นจะนำกลับมาซึ่งประโยชน์ของประเทศชาติและเป็นประโยชน์ของน้องๆเองด้วยวันนี้เราต้องคิดว่าเราเคยทำอะไรมาแล้วในอดีตแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยมันได้ประโยชน์อะไรบ้างกับประเทศนะถ้าเกิดว่าคุณอยู่ชีวิตอยู่ถึงอายุหกสิบกว่าไม่เคยทำอะไรมีประโยชน์เลยเนี่ยต้องคิดละต้องคิดกลับไปทบทวนตัวเองว่าเอ๊ะเราเกิดมาทำไม <laughs> นะเราทำไม่ทำอะไรเป็นประโยชน์เลยอย่างของผมเนี่ยนะผมก็หกสิบสี่จะหกสิบห้าแล้วชีวิตนี้ก็ทำมาหลายชิ้นหลายอันแล้วคงยังไม่ต้องเล่าว่าเคยทำอะไรมาบ้างว่างๆมาถามใหม่ก็ได้นะครับ <laughs> เราก็คิดอะไรแหวกแนวชาวบ้านเข้ามาเยอะอยู่นะครับก็อยากที่จะบอกว่าน้องต้องกล้าทำต้องกล้าคิดและต้องตอบตัวเองให้ได้นะครับว่าเราทำอะไรไปหรือยังแล้วเรากล้าที่จะทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่กล้าทำไหมในสิ่งที่ดีนะไม่ใช่กล้าทำในสิ่งที่มันเลวๆเนี่ยอันนี้มีคนทำเยอะแล้วทำในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่กล้าหาญทำในสิ่งที่ก้มหน้าก็ไม่อายดินแหงนหน้าก็ไม่อายฟ้าหันซ้ายหันขวาก็ไม่อายประชาชนที่อยู่รอบข้างนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติคนละเล็กคนละน้อยครับ
ปั้นแล้วก็โอมอยากให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้ประโยชน์จากสิ่งที่ได้รับฟังจากสววูดดี้ในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอให้เป็นแรงบันดาลใจให้หลาย ๆ คนทำในสิ่งที่ทุกคนอยากที่จะทำยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านสววูดดี้มากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย